ส้นเคยหน่อยเบาเล่าและภาพทั้งหลังเบาหน่อย,นยก็คือความมิตรภาพเล่าไทยแห่งที่หนึ่งเวียงจันทน์หนองคายเนาะซึ่งมีความสวยงามหลายแล้วเมื่อนี่เบาหน่อยก็จะนำพาท่านผู้ชมไปวัดอีกแห่งหนึ่งที่กำลังเป็นกระแสในการไปกราบไหว้ขอพรเกี่ยวกับองค์ปูเวสุวรรณเนาะแถว ชิมมะนุควยแดงเมืองหาดเซ่ฟองหรอว่าผู้คนจะให้ความศรัทธาหน่อยลร้สำใดและก็ผู้คนไปไปขอพรเกี่ยวกับยังงโศกลาบหรือว่าเกี่ยวกับยังงเอาเป็นวา่าทิ่ตามเบาหน่อยไปปรุกอมกันเนาะว่าภาพบรรยากาศที่เป็นอะไรอยู่ที่วัดแห่งนั้น เนาะวันปานะคยแดงดัน,ดน,น,น,ยา,นายยงเปนีกรบ่ายดิส่าคือองคูเทเวสุบรณเนาะจ่าพิตามบานอยเขาไปดันในานาะทานผู้ชมที่ว่าอู้สัทธามาหลายยัพี่น้อดันหนยามีิตามบานอยเขาไปทางใน่านนเตบุญหลายอือองคูเทเวสุบันนะี่เล มักซี่แดงเนาะลายผู้คนมาขอพรกันจะมีผาแพที่เี่แดงเบดจะได้ทำบรรยกาศบมากายุายคสาวเวสสุวรรณัน คนตัวเต็มสง่างามเข่งขามีคนมีคนศรัทธา มัตตปักเซอ๋อมือนีเข้ามากคอพ่อนยังกับโอปูแม่โอปูมจากโอปูปักเซ่เยชือวา,าเ,เาว่มาขออยู่แยกจากเพ่นเลก็ได้มากแหมากมาก้าเขาเขาคอยยังแม่ ขออยู่ดีมีแห่งโดยขอสุเขอหละขอพิชุดข้าโอ้จะพี่ว่ามาโดยมาตะปักเศษมาน้ำกันจักคนมาสามคนมาสามคนมาเป็นครอบครัวเลยโบครอบครัวเลยครอบครัวน้องครอบครัวเลยครอบครัวน้องเริ่งไหนไป็นมัดเกล็ดเนาะพี่น้องว่าแห่งศรัทธาเรือข่วงขวางหรือว่าบารมีขององค์ปู่เนาะ ีให้ผู้ค้นทั้งไกล่และไก่ทั้งภายในถ้ากันหลางหลมากพอโศกขอผ่อนเนาะแต่ละคนก็จะขอพ่อนแตกต่างกันไปเนะาะเกตแมนเป็นประเภทอันบูซาคันไหวดูสุวรรณโนเนาะเกตจัดเป็นโซนต่าง อำนวยความสะดวกให้พ่อแม่ปรสชาชนที่เดินทางมาได้บูซาี่คือโซนบูซาเ็จะจัดเป็นสุดเป็นสุดเรียบร้อยเนาะตแลอนนีนี้เป็นแกงมะก่แล้วแล้วก่งน้เองด้ อันนี่ีคือเดินยังเนาะเป็นเป็นเครื่องเครื่องวายวะองงวเครื่อออ๋อแล้วประกอบมียังแน่นี่ยประกอบมีน้ำขาวน้ำแดงน้ำขาวน้ำแดงคั้นคั้นหมักเบนโดยถูกเทียนที่เป็นสีแดงที่น้องโดยเนาะเป็นเป็นเครื่องวายวายองค์ภูภูเวชสุวรรณนี่เป็นหมักสีแดงนที่น้องโดย ทุกคนก็พากันมาบูชาไม่มีไม่มีคนก็นนจะมีซองไว้ให้ศรัทธาเนาะตอนนี้ซองปัจจัยซอ,องปัจจัยก้อนตู้ขูดเวชชุบานสีเข้มเดี๋ยวต้อเขียนสื่อใส้กราบด้วเวลาเราจะใส่ใส่เงินไปแล้วก็เขียนเขียนประจุปัจจัยใส่ ไม้แดงดอกไม้แดงก็เป็นดอกกุหลาบเนาะเป็นเป็นพันยายดอกกุหลาบอ้ดอกไมเดอกไม้อ้จะอกลข้าดอกตามหัวเลยเลือกมาสามหัวเลยได้อัพโซหนึ่งแจห้า่างโซได้อามหัวเลย มัคือตัวปัจจัยของวันเนะเป็นตัปอดลงตัวเนาะปัจจัยสบายดีอันมาตบันไดเนาะม,ม,มาตบานขูกนิ่มาตนนิงเนาะมือนีเ่ามากอฟอนตั้งตั้งใจแบะโอ้มาแกบา่แกะบะโ,โ,โดยโดยโ ก็คือเลยนะแต่โค้งนิ่เนาะเป็นมาบ้าเกี่ยวกับธุรกิจเพื่อนกับมีความกล้าวหนามีคนสําเร็จตามแเปคือก็มาแก่บ้าเนาะพ่อมาสุดก่อนพ่อมาหรอวะมามามาอาทิตย์แล้วหนึ่งนะมาอาทิตย์แล้วเนาะมาอาทิตย์แล้วเป็นมาบ้ามาบ้าอดอแล้วสําเร็จพ้นหรือว่าได้ข่าวดีเลยนะไดด้ข่าวีเลยแหคือก็มาแก่บ้าเนาะวันนี้เขามาแก่บ้าแม่นแม่นยังเนาะไข่เก้าร้อยเก้าสิบหน่วยเก้าร้อยเก้าสิบหน่วย นี่นี่ไ่คนหนึ่งคนมาแกะบาไข่มาเก่าลอยน่วลเกือบเกือบพันนวล เป็นเน้นภาพบรรยากาศของผู้คนที่มาขพอพรเนานะขอพรว่ามาขอโชคขอโชคขอลาบบะบุญต่างๆควาไก่และไก่ก็พากันหลังไหลามาซึ่งบัดดานักควาวแดงก็คือว่ามีมามส้มหนาใหม่อย่าลืมติดตามมาหนไอยสิไปจุดได้นัน่นกดติดตามกดใจบมาหน่อยอยู่เรื่อย,อยในเดือทางยูทูบ เบาน้อยบาเล่าวาม่เป็นไรครับหลับมือนีสบายดี